มาแก มากินชาบูกันดีกว่าวันนี้ วันนี้ก็จะมี น้ำต้มยำกับ น้ำสีดำเนาะเออเลิศแล้วก็จะเป็น กุ้งเออกุ้ง ตัวใหญ่มาก สายอ้วนไม่ควรพลาดนะครับสายอ้วนไม่ควรพลาดนะแก อันนี้เลยหมูสามชั้นสไลด์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสันสันในหมูเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็น สันคอเออสันคอสไลด์แล้วก็ กินชาบูก็ต้องมีผักนิดนึงปะเป็นพิธีเนาะเออเลิศใครเวลาไปกินชาบูอ่ะใครเคยแบบว่า เอาขนมจีบใส่ในหม้อชาบูบ้างปะเออมันเลิศเลิศมากแก อันนั้นคือไก่ทอดไก่ทอดที่ถ้าเกิดว่ามาที่เจเจชาบูนะ ต้องมากินให้ได้นะครับ ถ้าไม่มากินไก่ทอดก็คือมาไม่ถึงเด้อ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาแกมันข้นมากเริ่มเลยเอาพริกกระเทียมใส่ลงไปก่อนต้มยำก็ต้องใส่พริกกระเทียมเนาะแล้วก็ ใส่ผักลงไปเลยแก ใส่ผักลงไปก่อนเนาะ ใส่ผักให้มันเปื่อยๆผักมันจะเปื่อยยากนิดนึงแล้วความหวานนะมันก็จะออกมาจากผักด้วยเนาะเออมันจะได้อร่อยๆแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักอันนี้เนาะ แล้วก็ข้าวโพดเออข้าวโพดใส่ไปใส่ไป อย่าไปหยองใส่ไปใส่ไปทุกคน เห็ดเถิดอะไรก็ใส่ไป เนาะ ใส่ไปเลยแกเลิศ เห็ดอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดเห็ดปีไม่ใช่เห็ดปี เห็ดเข็มทองเออเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มเงินมีปะ มีเห็ดเข็มเงินไหม
ไม่มีค่ะ แล้วก็ใส่นี้ไป ใส่ผักไปเออเลิศเลิศ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ผู้ช่วยกันในการกินของฉัน ผู้ช่วยในการกินของฉันนะคะมันจะมาทุกคลิปมากเออเลิศ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ขนมจีบลงไปเลยอันนี้คือส่วนตัวนะฉันชอบใส่ขนมจีบลงไปในหม้อชาบูมันคือเลิศบอกเลยเลิศมาก เออแล้วก็คือการกินกุ้งให้อร่อยมันก็ต้องแกะเนาะ ต้องแกะเออต้องแกะ ต้องแกะจ้า ถ้าไม่แกะมันก็จะไม่เลิศใช่ไหมต้องแกะกุ้งด้วยแกกินกุ้งให้อร่อยต้องแกะกุ้งนะ แล้วก็ต้องหาคนมาแกะกุ้งด้วยเด้อ ไม่มีคนแกะกุ้งก็คือต้องแกะเองค่ะเนาะ แกะกุ้งเองแกะกุ้งเองอะไรเอง แกะไปเลยค่ะแกะไปให้เลิศ เสร็จแล้วแกก็เอากุ้งใส่เว้ยเออ เอากุ้งใส่ไปเลิศเลิศ หัวกุ้งนี่อย่าทิ้งนะเพราะมันมีคนกินหัวกุ้ง มีคนกินหัวกุ้งส่วนฉันกินเนื้อกุ้งเนาะ ไอเอกมันกินหัวกุ้ง แต่ฉันน่ะกินเนื้อกุ้งเนาะฉลาดปะล่ะ ไปด้วยกันได้อยู่ พอแกเลี้ยงกุ้งได้แบบนี้แล้วใช่ป่ะแกก็เอาน้ำ แกก็เอาน้ำนี้ ราดกุ้งเลยจ้าราดเลยจ้าเลิศมากน่ากิน เป็นไงล่ะแก เลิศ ราดไปแบบนี้ กุ้งเขาจะเปลี่ยนสีได้เห็นปะ เลิศมาแกเริ่มกินไก่ก่อน อร่อย ไม่สดแล้ว ของเขาดีมาก ใครที่มาที่เจเจนะจะต้องมากินไก่แก ไก่ทอดที่นี่อร่อยมาก เจเจชาบูนะร้านเขาจะอยู่ที่โอตลาดโอโซนวันพวกแกเคยได้ยินปะ สวนประภาดอนเมืองแก สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะและถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะวันนี้ฉันไป enjoy ก่อน ไม่กินให้ดูนะ ขี้เกียจบ๊ายบาย เราเจอกันแก